มาชมชุดออฟกริดนะครับ 3,000 วัตต์ 24 โวลต์นะครับอินเวอร์เตอร์เป็นแบบ Switching High Volt นะครับ อันนี้เราประกอบลงตู้เหล็กแบบนี้นะครับ มีประกอบชุดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ให้เรียบร้อยแบตเตอรี่เป็น NMC ของ Max Sky นะครับ 250 แอมป์ 25.9 โวลต์นะครับ อันนี้ก็ต่อ อันนี้ test ระบบนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ก็ ตัวนี้ตั้งค่าตั้งอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ฝ่ายของเบรกเกอร์แบตเตอรี่เราก็จะ wiring ให้แล้วนะครับ wiring เข้าตู้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มาที่ตัวแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ฝั่งโซลาร์เซลล์เข้านะครับ surge ฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับ เบรกเกอร์ AC input นะครับ output ออกไปใช้งาน AC ตรงนี้ก็เป็น surge นะครับ แล้วก็มาเข้าที่บาร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปลงหลักดินได้เลยนะครับ อันนี้จะส่งทั้งหมด7ชุดนะครับ มี 7 ชุด นะครับ อุปกรณ์เราก็จะจัดพวก mounting พวกนี้ให้ด้วยนะครับ ยึดบนหลังคานะครับ มี end clamp mid clamp นะครับ มีสายโซลาร์เซลล์ให้นะครับ เข้าหัวนะครับ อันนี้อย่างละ 10 เมตรนะสาย ground 3 เมตรนะครับ ก็จะมีพวก รางแบบนี้นะครับ มีรางให้ด้วย นะครับ สำหรับยึดแผงนะครับ เซตนี้จัดกับแผงโซลาร์เซลล์ ทั้งหมด4แผงนะครับ เป็นแผง 550 วัตต์ของยี่ห้อจินโกะนะครับ เป็นแผง Tier 1นะครับ จัดให้นะครับ ก็ เผื่อท่านใดสนใจเนาะกำลังมองหาระบบ off grid นะครับ 3 กิโล 5 กิโล 6 กิโลเรามีจำหน่ายนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมน้ำเจลมีหมดนะครับ ติดต่อได้ที่กรีนสมาร์ทเทคนะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ โอเค คลิปนี้รีวิวเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ